ไฟฟ้าเป็นแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบ แสนยานุภาพของกองทัพ NATO versus จีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ คลิปนี้ตามคำขอของคุณผู้ชมครับ เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของ NATO กับรัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ จะเป็นอย่างไร งบกลาโหม NATO หนึ่งจุดสี่สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สามร้อยสามสิบเก้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ฐานประจำการ NATO สี่ล้านสี่หมื่นสองพันสี่ร้อย นาย รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นาย ฐานสำรอง NATO สามล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย นาย รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สามล้านเจ็ดหมื่น นาย กองทัพบก รถถัง NATO หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสอง คัน รถหุ้มเกราะ NATO หนึ่งล้านสามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบห้า คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สามแสนหกหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบแปด คัน รถ ไอ เอฟ วี NATO สองหมื่นห้าพันหกร้อย คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คัน รถ เอ พี ซี NATO หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบหก คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสอง คัน รถ เอ็ม ไอ พี NATO สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหก คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง คัน ปืนใหญ่อัตราจร นาโต้ ห้าพันหกร้อยสี่สิบหก คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบแปด คัน ปืนใหญ่ลากจูง นาโต้ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเก้า กระบอก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ กระบอก ระบบจรวดและลำกล้อง นาโต้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า คัน รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด นาโต้ สามพันสามร้อยยี่สิบสาม ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองพันสิบหก ลำ เรือบรรทุกเครื่องบิน นาโต้ สิบเจ็ด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สาม ลำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ นาโต้ สิบสาม ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สาม ลำ เรือฟริเกต นาโต้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ ห้าสิบห้า ลำ เรือคอร์เวต นาโต้ เจ็ดสิบห้า ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลำ เรือพิฆาต นาโต้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หกสิบหก ลำ เรือดำน้ำ นาโต้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ลำ เรือตรวจการ นาโต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ลำ เรือทุ่นระเบิด นาโต้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ แปดสิบสี่ ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด นาโต้ สองหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ แปดพันห้าร้อยสิบ ลำ เครื่องบินรบ นาโต้ เจ็ดพันสี่ร้อยสอง ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า ลำ เครื่องบินรบสมรรถนะสูง นาโต้ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ นาโต้ สี่พันสิบหก ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลำ เครื่องบินโจมตี นาโต้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ นาโต้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ลำ เครื่องบินฝึก นาโต้ ห้าพันห้าสิบแปด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน นาโต้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สี่สิบสี่ ลำ เครื่องบินทิ้งระเบิด นาโต้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองร้อยสี่สิบห้า ลำ เครื่องบินแอร์แวก นาโต้ หนึ่งร้อยสิบสอง ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เจ็ดสิบ ลำ เครื่องบินลาดตระเวน นาโต้ สามร้อยหก ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เก้าสิบแปด ลำ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ นาโต้ หกสิบแปด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สามสิบสาม ลำ เครื่องบินขนส่ง นาโต้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เจ็ดร้อยสี่สิบหก ลำ เฮลิคอปเตอร์ นาโต้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองพันหกร้อยหกสิบห้า ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี นาโต้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ แปดร้อยหกสิบ ลำ โดรน ยู เอ วี นาโต้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ลำ รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เจ็ดพันห้าร้อย ลำ กองกำลังนิวเคลียร์ อาวุธนิวเคลียร์ NATO หกพันเก้าสิบห้า ลูก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หกพันเจ็ดร้อยห้า ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ NATO ห้าพันเจ็ดร้อยสิบ ลูก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี NATO ห้าร้อยยี่สิบห้า ลูก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สองพันเจ็ดสิบแปด ลูก ไอ ซี บี เอ็ม NATO สี่ร้อยห้า ลูก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ หกร้อยสามสิบเจ็ด ลูก เอส แอล บี เอ็ม NATO สี่ร้อยหกสิบสี่ ลูก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ สามร้อยสิบหก ลูก รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ มีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกำลังพล และกองกำลังนิวเคลียร์ ส่วนนาโต้มีความได้เปรียบในด้านจำนวนของกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และงบกลาโหม แล้วเป็นเพื่อนเชียร์ฝั่งไหน หรือชอบเทคโนโลยีของใคร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพ NATO vs รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ